ปิดหุ่น <laughs> นี่คือหุ่นยนต์นะครับ5วินาทีนี้ผมจะเปิดสวิตช์นี่หุ่นยนต์ก็จะขยับได้ฮึบ หยุดนี่ครับตัวนี้นี่ครับผลิตตัวเดียวนะครับไม่ได้มีขายที่ไหนนะครับเพิ่งแกะกล่องมาเมื่อเช้านี้ผมจะแสดงขั้นต่อไปนะครับว่านี่คือโรบอทหุ่นยนต์ที่มีความสามารถพิเศษในการยกมือขึ้นสูงอึ๊บ <laughs> และเอามือแปะหัวตัวเองได้ฮึบ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยหัวเราะได้ไงยังไม่กดหัวเราะเลย นี่นิ่ง <laughs> อ่ะหุ่นยนต์นี้จะทำหน้านิ่งทันทีเมื่อหันมาหาพ่อกุ๊บปิ๊บ นี่ครับเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับคุณสมบัติของหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับกอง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 เอาแล้วครับแล้วตอนนี้เราจะเปิดหุ่นยนต์ให้ทำงานนะครับเขาจะหันหัวช้าๆมาทางเรานะครับติ๊ดช้าๆดิ เห็นไหมครับ
ให้เดินไปตรงนู้นแล้วเดินกลับมา
ต้องเดินต้องเดิน ตึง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 เร็วขึ้นเร็วขึ้นตึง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  มาทางนี้ตึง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 หยุดเปิดปากช้าๆ หนูนะครับฟันของหุ่นยนต์นะฮะ และนี่คือจมูก ของหุ่นยนต์นะครับ ขอ <laughs> เอาจมูก <laughs> พอยังเล่นโรบอทพอยัง
พ่อกดปุ่มให้โรบอทเดิน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพ่อกดปุ่มให้โรบอทหมุนตัว โรบอทหมุนหยุดหมุน
Hello.
Hello.
How are you today?
I'm fine. มีแม่มาครับหุ่นยนต์ นี่ครับแม่กลับมาแล้วครับหุ่นยนต์สามารถเดินไปหาแม่ได้ไหมครับ ตึงหนึ่ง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 หนึ่งตึงหนึ่งหนึ่งหยุด นี่ครับเป็นหุ่นยนต์ที่ได้รับการโปรแกรมมาจากวิศวกรมือหนึ่งของอังกฤษเลยนะครับชื่อมิสเตอร์ทอมแพตติสันนะฮะแล้วตอนนี้ครับเราจะมาดูสมรรถภาพการทำจมูกบานของหุ่นยนต์นะครับกดปุ่มปิดหุ่น <laughs>